มาดูอะไรตรงนี้ YouTube เขาแจ้งมา หลังจากเราได้เข้าไปใช้เพลง นี่นะครับบอกว่า รีแกป ฤดูไม้ไพรใบไม้ผลิมาแล้ว รวมเพลงโปรดที่คุณฟัง ช่วงฤดูไม้ไม้ผลิว่างั้นนะครับ คลิกดู recap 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 อะไรก็ว่ากันไปของคุณนะฮะ คลิกเข้าไป มันก็จะบอกว่าอย่างนี้นะครับ มีวิดีโอ สิบเอ็ด รายการนะครับ ก็เป็นเพลงที่เราเข้าไปร้องเองเพลงคาราโอเกะนะครับ จะเล่นทั้งหมดหรือว่าจะสุ่มเพลงเล่นเอาก็ว่ากันไปนะครับ ก็บอกว่าดู recap ฉบับเต็มของคุณ พบกับศิลปินคนโปรดเพลงที่คุณชื่นชอบและอีกมากมาย คลิกเข้าไป มาย้อนดูเพลงที่คุณฟังในฤดูไม้ผลิใบไม้ผลิกันนะครับ อ่านั่นครับจัดกันไป แท็กโปรดของคุณในฤดูใบไม้ผลิน้ำตาหล่นที่โคราชนะฮะ แนวเพลงที่คุณชื่นชอบ ลูกทุ่ง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อชีวิต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพลย์ลิสต์โปรดของคุณคือคืนลังว่างั้นนะฮะ เอาดูอัลบั้มรูปภาพเพลงประจำฤดูกาลของคุณว่ากันไปนะครับ มีก็ประมาณนี้ อยากดูอยากฟังก็คลิกเข้าไป อ่า นี่นะครับ มี สิบเอ็ด รายการนะครับที่เขาแคปมาให้เราดูน่าจะเป็นเพลงที่เราใช้บ่อยที่สุดเนาะ ในช่วงที่เราขึ้นไลฟ์สดช่วยเพื่อนๆนะครับร้องเพลงคาราโอเกะกันนะครับน้ำตาหล่นที่โคราชจังหวัดขัดรักไหนว่าจะคอยรักคงยังไม่พอแสงจันทร์นะจุดอับสัญญาณปากหวานนะครับวอนฟ้าห่มดาววอนสาวห่มใจหน้าไม่ทันสมัยนะครับคอยนวลที่สวนลำไยสาวยโสธรนะก็บอกว่ามี สิบเอ็ด รายการนะครับที่เก็บข้อมูลมาให้เรานะครับมาจะฟังแบบวนจนจบอีกรอบหนึ่ง สิบเอ็ด เพลงนะครับ จะซูมฟังเพลงก็คลิกเข้าไปนะครับ มันเป็นข้อมูลจาก YouTube นะครับที่เก็บข้อมูลของเราไว้แล้วก็นำมาให้เราดูประมาณนั้น